สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ นะคะ สวัสดีพ่อแม่นอนแล้วไป นี่ก็ดึกแล้วนะคะ พ่อแม่ก็ทานอาหารเย็นแล้วก็น่าสินอนกันแล้วล่ะ เพราะว่าสิฝันเอาตัวแม่นๆ จักหน่อยนะคะเนาะ โอ้ หวยฝันนี่เจ้ามือกลัวนะคะ พูดถึงหวยฝันเนี่ย เจ้ามือบ่กลัวหวยคำนวณนะ สิบอกให้ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เจ้ามือกลัวหวยฝันค่ะ เพราะว่าหวยฝันเนี่ยหนึ่งน้อยหางนะคะ คนฝันแม่นก็ฝันเอาเลยนะคะเนาะ ทีนี้หวยคำนวณเนี่ยมันเยอะ มันหลายตัวเลขนะคะ เจ้ามือบ่กลัวหรอก เจ้ามือกลัวหวยฝัน นี่ก็มีเพื่อนๆ บอกว่าเปิดเบิ่งแล้วบ่เห็นคนกำแพงลงรัฐบาลไทยเลยว่าซั่นว่า บอกอ๋อ เดี๋ยวมืดๆ ก่อน เพราะว่าตอนนี้กำลังยุ่งงานอยู่ ก็เลยมาลอกเอาของพ่อนะคะ ก็สิลงให้เพื่อนได้เบิ่งสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสิรอ กะเดี๋ยวเฮาก็มาพบกับตัวแนวทางของพ่อเลยนะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เดือน 3 พ.ศ. 67 นะคะ ก็เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะเนาะ ตัวเลขก็มีแบบนี้เลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ นี่ เด่น 8 นะคะ รอง 3 กัน 9 นะคะ รูด 8 กับ 9 นะคะ บนก็มี 36 นะคะ 24 14 21 นะคะ 57 73 17 49 33 39 นะคะ อันนี้บนนะคะ ก็คนกำแพงก็เขียนตำแหน่งไว้ให้แล้วนะคะพี่ๆ นะ ล่างก็มี 06 76 86 นะคะ 96 83 80 88 84 82 นะคะ แล้วก็มาที่สามตัวเลยค่ะ สามตัว มาที่สามตัวก็ 536 584 357 นะคะ เอาพัดลมมันเป่า 357 852 824 396 นะคะ แล้วก็ 693 ค่ะ นี่คือสามตัวนะคะ แล้วก็หน่วยบวกวินของพ่อกะลูกศรชี้ไปที่ 93 นะคะ ตำแหน่ง 93 นะ ว่าฝั่งซ้ายตำแหน่งเลข 9 ฝั่งขวาก็ตำแหน่งเลข 3 นะคะ ก็น่าสิเอามาวิน 90 93 96 92 98 อหย่างประมาณนี้นะคะ พี่ๆ คะ อันนี้ก็เป็นเลขเพื่อนของคนกำแพงเองนะคะ ที่ส่งมาจากอีสานนะคะนี่นะ ส่งมาจากโคราชนะคะ เพิ่นเป็นร่างทรงหรือจั่งใดนี่ค่ะ ที่เพื่อนบอกนะคะเนาะ เพิ่นเป็นร่างทรงค่ะ กะบนเพิ่นก็มี 415 นะคะ 417 419 960 นะคะ อันนี้ล่างนะคะ ล่างที่เพิ่นให้มาเนี่ยค่ะ มี 78 71 74 นะคะ 98 91 94 แล้วก็ 08 01 04 นะคะ ล่าง กะพี่ๆเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอานะคะว่า อันโตใดมันไปจังกับผู้เพิ่นเคยแม่นอิหยังก็เบิ่งเอานะคะ กะเพิ่นส่งมาให้แบบนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะเนี่ย หรือฝันอันใดที่มันคล้ายคลึงกันกะว่ากันไปนะคะเนาะ เนี่ยค่ะพี่ๆคะ กะตามนี้เลยนะคะเนาะ สำหรับเลขติดของคนกำแพงเองกะ บนมี 597 นะคะ 597 เลขบน เดี๋ยวคนกำแพงเขียนให้ค่ะ อันนี้เป็นเลขติดบนนะคะพี่ๆค่ะ เนี่ยเลขติดบนนะคะ เนี่ยบนเลขติดนะคะ เนี่ยค่ะบนเลขที่ติดนะคะ ที่มี 597 นะคะ พี่มีหยังที่มันอยากเล่นเป็นคู่โต๊ดคู่หยัง พี่ก็เอามาเสียบได้เลยค่ะ เสียบ 597 ได้เลยค่ะ รับประกันมาแน่นอนค่ะ อันนี้บ่พลาดค่ะตัวเนี่ย เพราะว่าคนกำแพงเนี่ยเคลียร์แทบทุกงวดนะคะ แล้วก็สิเอาไปเป็นเลขติดของตัวเองนะคะ ถ้าเสมอว่าอยากลงทุนอิหยังก็เอาเลขติดตัวนี้ล่ะค่ะ ไปใส่นะคะเนาะ แล้วก็ถ้ามันได้ผลจั่งใดก็เดี๋ยวคนกำแพงก็สิเฮ็ดให้อีกนะคะ อันนี้ของตัวเองค่ะ ของคนกำแพงเอง บ่แม่นของไผหรอก <laughs> บ่ได้เอาของไผมาทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ก็ขอให้พี่ๆพ่อๆแม่ๆนะคะ มีโชคนะคะ มื้ออื่นเนี่ยให้เฮงๆรวยๆปังๆกันถ้วนทั่วหน้าเลยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐก็มีหยังดีๆก็ยินดีที่สิเอามานำเสนอให้พี่ๆกับพ่อๆแม่ๆได้นะคะเนาะ ก็ ซอยๆ กันนะคะเนาะ ก็รู้เรื่องดีๆ เห็นเรื่องดีๆ ก็อยากเอามาฝากค่ะ ก็มื้อนี้ก็น่าสิจบแค่นี้นะคะ ให้พ่อแม่นอนหลับฝันดีนะคะนะ สวัสดีค่ะ